ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
วัดแหลม จัดพิธีบวงสรวงเบิกเนตรองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณขนาดความสูง 3.30 เมตร และพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อนำรายได้สมทบทุน สร้างถนนคอนกรีตและกำแพง พร้อมรั้วสแตนเลสในพื้นที่วัดและหน้าโรงเรียนวัดแหลม คณะพระภิกษุสงฆ์และศิษยานุศิษย์พระครูปลัดชัชวาลจัดพิธีบวงสรวงเบิกเนตรองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณขนาดความสูง 3.30 เมตรจำนวน 2 องค์ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทำการกราบไหว้หน้ามณฑลพิธีด้านหน้าพระอุโบสถสีขาววัดแหลมท่าน้ำพระประแดงตำบลบางยะแพรกอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีพระครูปลัดชัชวาลอนันโย หรือพระอาจารย์ออสเจ้าวาดวัดแหลมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และมีนายกิติศักดิ์สินภูสิทธิ์นายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนวัดทรงธรรมและไวยาวัจกรวัดแหลมเป็นประธานฝ่ายฆราวาสโดยมีอาจารย์สมพิษมงคลพันธ์เป็นเจ้าพิธี พระสงฆ์9รูปจากวัดแหลมเจริญชัยมงคลคาถาพร้อมด้วยนายบรรเลงมีสำริดนายสมยศสุภัทรธนากรกุลสมาชิกสภาเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย ตลอดจนคณะกรรมการอุบาสกอุบาสิกาและพุทธศาสนิกชนชาวชุมชนปู่เจ้าหมู่7และชุมชนใกล้เคียงผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียงภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยมีเจ้าหน้าที่อสม.ตำบลบางยาแพรกโดยบรรยากาศภายในงานพระครูปลัดชัชวาลอนันโยเจ้าวาดวัดแหลมยังได้มอบวัตถุมงคลองค์ท้าวเวสสุวรรณที่ผ่านการปลุกเสกอธิษฐานจิตภายในพระอุโบสถสีขาวโดยพระครูปลัดชัชวาลอนันโยเจ้าวาดวัดแหลมพระปลัดอิสราวุธอิทธยาโนวัดสหธรรมิการามหนองแพมาจังหวัดเพชรบุรีพระครูสมุพิรยุทธปัญญายาวุโธพระอาจารย์ตุ่นหรือพระอาจารย์วิปัสสนาวัดบางนานอกและพระปลัดประชาภากมโลหรือพระทรงปาติโมกข์วัดบางนานอกมอบให้กับผู้ที่มาร่วมพิธีทุกคนไว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วยจากนั้นเป็นพิธีทอดพระป่าสามัคคีเพื่อนำรายได้สมทบทุนสร้างถนนคอนกรีตและกำแพงพร้อมรั้วสแตนเลสในพื้นที่วัดและหน้าโรงเรียนวัดแหลมรวมถึงอาคารปฏิบัติธรรมประดิษฐานหลวงพ่อตากแดดพระพุทธรังสีพระพุทธรูปองค์ใหญ่โดยยอดพระป่าสามัคคีในครั้งนี้ประมาณ 430,959 บาท 25 สตางค์สำหรับพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาสามารถมาร่วมทำบุญกับทางวัดแหลมได้โดยทำบุญ1กอง 3,000 บาทรับผ้าบูชาปางประธานพระเนื้อทองเหลืองขนาด9นิ้ว1องค์หรือติดต่อที่พระครูปลัดชัชวาลอนันโยเจ้าวาดวัดแหลมประธานฝ่ายสงฆ์โทรศัพท์ 0894489675 หรือจะบริจาคชื่อบัญชีวัดแหลมได้ที่ธนาคารกรุงไทยเลขที่ 225-0-13000-0
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ หนึ่ง สอง สาม ครับ โอเคครับ สาธุ สาธุครับ มีรางน้ำ มีกำแพง มีอะไร
สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์ ศิลป์ภูสิทธิ์ ในฐานะประธานอุปถัมภ์ในการทอดผ้าป่าในวันนี้ และทำพิธีเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณที่วัดแหลมนะครับ รายได้ก็จะมาบูรณะโบสถ์ซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ทำถนนและรั้วเพื่อไปสู่ศาลาปฏิบัติธรรมและองค์พระใหญ่ ซึ่งจะใช้งบประมาณในการก่อสร้างประมาณ 30 กว่าล้านบาทนะครับ ตอนนี้ทางวัดแหลมก็ได้ดำเนินการตอกเสาเข็มไปบ้างแล้วเป็นบางส่วน คือถ้าเสร็จแล้วก็จะมีการเป็นศาลาปฏิบัติธรรม จะมีพระผู้ใหญ่ซึ่งจะมาสอนในการนั่งสมาธินะครับ ที่ริมแม่น้ำ โดยชั้น 3 องค์พระใหญ่หรือหลวงพ่อตากแดดที่ชาวตำบลบางยะแพรกเคารพนับถือ มากราบไหว้บูชากันมากมายนะครับ ก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาทำบุญร่วมกันนะครับ ที่วัดแหลม เราก็มีท้าวเวสสุวรรณให้ท่านพ่อแม่พี่น้องกราบไหว้ด้วยครับ ขอให้ผลบุญกุศลจงดลบันดาลให้พ่อแม่พี่น้องที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้ จงอย่าเจ็บอย่าจน คิดอะไรสมความปรารถนา และรอดพ้นจากโควิด สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด